ต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ตั้มค่ะ
คุณธยาสวัสดีครับ 4 โมงเย็นเป็นเรื่องมาแล้ว
อ๋อ นะคะวันนี้มาคุยกัน
นะฮะ
วันนี้ตรงกับวันลอยกระทงด้วยพี่ตั้มนะคะ
ครับ
แต่ว่าปีนี้พิเศษกว่าปีอื่นๆเนาะนะคะแล้วก็จะเป็นการลอยกระทงพร้อมกับการถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยเนาะนะคะอ่ะต่อจากเมื่อวานเหมือนกันนะคะ
อือฮึ ครับ ครับ
จังหวัดที่เรายังไม่ได้พูดถึง แล้วก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคะพี่ตั้ม
อือฮึ
นะคะ จังหวัดที่น่าชื่นชมนะคะ ที่มีการร่วมจัดงาน แล้วก็อย่างที่บอกไปอยุธยาเนี่ยขอพูด2วันติดนิดนึงนะพี่ตั้มเพราะว่าอยุธยาก็มีการจัดงานแล้วเขาบอกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ
ครับ อืม
อยุธยาปีนี้ก็หลายโซนนะที่มีการจัด เป็นงานมหาสงกรานต์ออกไปมหาลอยกระทงอยุธยาค่ะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นค่ำคืนที่จะร่วมกันนะคะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ
อืม ครับ
รวมถึงเป็นการสืบสานประเพณีลอยกระทงของแผ่นดินไทยด้วยนะ
ฮะ
งานจัดขึ้นที่กลางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะเขาก็จะมีการร่วมจุดนะคะ
ครับ
เป็นเหมือนประทีปอะค่ะพี่ตั้มแล้วก็จะมีขบวนแห่นางนพมาศย้อนยุคนะคะ
ครับ
บอกว่าโอ้โหตระการตาเลยนะคะสำหรับงานนี้นะ แล้วก็จะมี น้องโอปอสุชาตานะคะที่เป็น
ครับ
Miss World 2025 นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เป็นทูตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ฮะ
มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง พิเศษมากๆที่อยุธยาเขาจะมีโดรนแปลอักษร
ครับ อ๋อ
นะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ไฟโบราณที่เป็นการเทิดพระเกียรติด้วย
อะฮะ ครับ
โขนค่ะ การแสดงโขนก็มีเหมือนกันนะคะมีหนังใหญ่
ครับ
มีหุ่นละครเล็กนะคะ แล้วก็มีระบำไทยพระราชนิยมนะคะ เป็นเพลงพื้นบ้านนะอุ้ยน่าสนใจมากๆนะคะ
อืม คือเขาไม่ใช่ไม่ให้จัดนะคุณผู้ฟังคือณตอนนี้ก็ยังเห็นมีดราม่ากันอยู่
ค่ะ อ๋อใช่เลย
ว่าเอ้ยอะไรเงี้ยคือ มันก็คือเขาไม่ได้ไม่ให้จัด
เขาให้ปรับรูปแบบนะคะ
เออ อื
ซึ่งต้องบอกว่าอย่างเนี้ยที่มอเกษตรเดี๋ยวจะไปตอน5
มๆๆๆ
โมง
อ๋อเหรอ
เย็นเนี่ย เมื่อวานก็คือของสวพ91ของเราก็มีลงข้อมูลไปด้วยเมื่อวานก็คือจัดแล้ว2วันนะคะแต่เมื่อวานนี้มีจัดไปก็เห็นมีคนคือมาเม้นดราม่าเลยว่าโอ้ยไม่รักชาติไม่ไว้ทุกข์ไม่ไว้อะไรเลยหรออะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม อือฮึ
ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกไปสามารถจัดได้แต่เขาก็
ครับ
มีการปรับรูปแบบกันเนาะนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าลดการใช้เสียงแล้วก็ในเรื่องของการประกวดอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาก็ลดลง
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะไปก็ไปได้รวมถึงที่อยุธยานี้ด้วยนะคะ
ครับ ก็ดูเรื่องของการแต่งกายด้วยอะเนาะ
ค่ะใช่ใช่นะคะก็เป็นใน
อืม <coughs> อือฮึ
ส่วนของการแต่งกายเนี่ยเขาก็มีการร่วมเชิญชวนกันนะคะสวมใส่เสื้อผ้าไว้อาลัยเนาะนะคะ
ขอความร่วมมือคุณผู้ฟัง
ก็เป็นสี เป็นสีขาวสีดำหรือว่าสีใกล้เคียงก็ได้นะ
คุมโทนอ่ะ
ใช่ถูกต้องเลยนะคะท่านใดก็
อือฮึ ครับ
สะดวกเชื่อว่ามันไม่เหลือบากกว่าแรง นะคะนี่ภาพ
วันอื่นก็คุณก็ใส่กันได้อะนะอืมฮะ
นะคะ รวมถึงที่ปทุมธานีค่ะพี่ตั้มนี่ปทุมธานีเขาก็มีการจัดงานเช่นเดียวกันด้วยนะคะปทุมธานีนี่ก็สวยงามไม่แพ้ที่อื่นเลยเหมือนกันนะคะปทุมธานีก็จะ
ครับ ครับ อืม
มีการจัดทั้งพื้นที่ของจังหวัดเลยนะคะเพื่อเป็นการน้อม
ครับ
รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเหมือนกัน
ครับ
นะคะแล้วก็ท่านใดที่จะไปเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการจัดท่าน้ำไว้ให้นะคะ
อืม
ที่ของปทุมธานีมีการจัดที่สวนเทพปทุมค่ะนะคะในคืนนี้นะคะเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีลอยกระทงของจังหวัดปทุมธานี
อืม ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็จะมีการลอยกระทงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะพื้นที่ของปทุมธานีเขาก็มีการติดแม่น้ำเหมือนกันเนาะ
ครับ อืม
นะคะปีนี้เขาจะเน้นเรียบง่ายสง่างามแล้วก็เน้นคุณค่าทางวัฒนธรรมนะคะรวมถึงเป็นการร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามด้วยนะคะ
อา คือคุณผู้ฟังแชร์ภาพได้ถ้าว่าคืนค่ำคืนนี้ไป
ค่ะ
ลอยกระทงที่ไหน
ค่ะ
นะฮะก็แชร์เข้ามาในเพจของเราก็ได้ใน inbox เข้ามาใน
ใช่
FM91 Traffic Pro นั่นแหละครับ
ค่ะ ถูกต้องนะคะรวมถึงที่สุดท้ายนี่บุรีรัมย์พี่ตั้มโอ้บุรีรัมย์อยากนำเสนอมากเลยนะคะปีนี้บุรีรัมย์จัดยิ่งใหญ่จริงๆนะคะอย่างที่บอกไปก็เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีลอยกระทงนะคะซึ่งเขาบอกว่าของที่บุรีรัมย์เนี่ยเขาจะมีความเชื่อความศรัทธา
อืม อือฮึ ครับ ครับ อืม
นะคะแล้วก็งานเนี่ยจะมีการจัดที่เขาเรียกอะไรนะปราสาทนะคะที่ปราสาทเมืองของบุรีรัมย์นะคะก็มีหลายที่นะคะที่เป็น
อืม ครับ
ปราสาทโบราณ
อืม
นะคะแล้วก็งานก็มี2วันเหมือนกันนะคะมีเมื่อวานนี้วันแรกแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งเนาะนะคะ
ครับ อือฮึ
ก็จะเป็นการแสดงรามเกียรติ์นะคะของที่
อืม
บุรีรัมย์นะคะอันนี้เขาบอกว่าเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงเหมือนกันนะคะ
ครับ ที่ไหนปราสาทพนมรุ้ง
ใช่นะคะซึ่งจะบอกว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมไทยนะ
อื ม ครับ ครับ
ตลอดจนส่งเสริมในเรื่องของภูมิปัญญาผ้าไทยนะคะควบคู่ไปกับสังคมไทยอย่างยั่งยืนตอนนี้ที่เราเห็นก็คือพระองค์หญิงนะคะ
ครับ อา
ที่โอ้สวมใส่ ชุดไทย
เนาะ
แฟชั่นมากแล้วก็คือจะบอกว่าเอา
อืม
พูดง่ายๆพระองค์ก็เอามา
ประยุกต์
ประยุกต์อ๋อแล้วก็สวมใส่ออกมาโอ้โห
อืม อืม
งดงามอ่ะนะคะ
นะ
ถือ
ต่างชาติอึ้งนะตะลึงนะนี่คือชุดคือเป็นชุดประจำชาตินะ
จริง ค่ะ
อาว้าว
แล้วก็ใส่ไปต่างประเทศอะนะคะไปเผยแพร่
อื ม ครับ
ให้ต่างชาติเขาก็ได้เห็นว่าอันนี้มันเป็นชุดของประเทศไทยจริงๆเนาะนะคะสำหรับที่บุรีรัมย์ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายเลยค่ะเขามีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยมีการโปรยข้าวตอกดอกไม้นะคะแล้วก็มีรำบวงสรวงนะคะการแสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆท่านใดสนใจก็ไปร่วมงานได้นะหรืออย่างที่พี่ตั้มบอกเลย
ครับ อื ม อือฮึ ครับ อืม อืม
นะคะ
ครับ
ส่งภาพกันมา
อืม
ให้ดูนิดนึงนะคะท่านใดไปไหนกันบ้าง
แชร์กันแชร์กัน แต่ดูแล้วยังไม่มีฝนนะคุณผู้ฟัง
ยังค่ะ
ขออย่าให้เพิ่งมีก็แล้วกัน
อย่า
เพราะหลายที่เขาก็จัดกันเยอะด้วยคุณทัศยาไส้บอกทุกที่เขาก็จัดอย่างสำรวมกันอยู่แล้ว
ค่ะ จริงค่ะ
คุณตาเล็กก็สวัสดีทักทายกันมาคุณมานพก็4 โมงเย็นเป็นเรื่องพบกันนะฮะคุณวุฒิไกรบอกยามเย็นชายทุ่งไทรน้อยเย็นสบาย29องศาขอบคุณมากๆไปแล้วคุณผู้ฟังสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม